และค่ำคืนแห่งนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย ไข่เป็ด จำนวนมากเหล่านี้นะครับในแผง ต่อหน้าท่านต่อไปนี้นะครับ เป็นไข่สดที่ได้จาก เป็ดที่อยู่ต่อหน้าผมนี่ครับ ฝูงนี้นะครับเลี้ยงอยู่ 2,600 ตัวครับ พรุ่งนี้จะย้ายบางส่วนไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ บรรยากาศ เย็นๆลมดีๆแบบนี้นะครับ กลิ่นขี้เป็ดหอมชื่นใจครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ขี้เป็ดเป็นอะไรที่หอมครับ หอมเงิน หอมแบงค์พัน ยังไงไว้ติดตาม ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ลาไปก่อน